โอ้ ต้นไม้เยอะเลยครับตรงนี้ครับ สงสัยว่าอาจารย์อ๊อดต้องเอาต้นไม้ออกก่อนนะนี่ อ่าครับกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ อ่าอยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับโอ้ไอ้นั่นจะหลุดแล้วดิ ตัวที่อาจารย์อ๊อดเชื่อมใบมีดมาให้มันเรียบนะ จะหลุดเหรอครับ ดู นี่อาจารย์อ๊อดก็กำลังจะทำลายต้นไม้นะพี่น้อง <laughs> นี่ ต้นไม้ออกครับ ล้มต้นไม้ ผลักออกดู ฝั่งนี้ก็ต้นไม้ทั้งนั้นเลยครับแถบนี้นะ นู่นแล้วครับ ต้องเอาต้นไม้ออกครับ ล้มต้นไม้อ่ะคลิปนี้ก็พามาดูอาจารย์อ๊อดล้มต้นไม้นะพี่น้อง มาดูกันว่าจะมันแค่ไหนครับ ต้นไม่ใหญ่หรอกต้นเล็กนิดเดียว ถ้าแมวออกนี่ก็ทำไม่ได้ครับต้องเอาออกนะพี่น้องโอ้ ฟาดเลย อู้ ดึงออกทั้งต้นทั้งรากเลยตัวนี้ <laughs> นี่ครับมาดูอาจารย์อ๊อดล้มต้นไม้นะพี่น้องนะ อู้ เรียบร้อย หักแล้วบอก เรียบร้อย ต่อครับตรงนั้นต่อ ปรุม อาจารย์น็อตเริ่มจะเจอต้นไม้แล้วครับงานนี้ นี่ครับ คลองมันอยู่ตรงนี้นะแต่ต้นไม้อยู่ข้างนอก นี่นะครับคลอง ไม่ดินไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ต้นไม้เยอะมาก งานนี้ต้องถล่มต้นไม้ออกนะพี่น้องนะ <laughs> เห็นอาจารย์อ๊อดบอกว่าเหลืออีกประมาณกิโลครึ่งนะพี่น้องนะ น่าจะประมาณนี้ครับ แต่ฝั่งนี้ก็ ต้นไม้เป็นแถวเลยพี่น้อง นู่นเลย นี่ก็กำลังล้มต้นไม้ มาดูอาจารย์อ๊อดล้มต้นไม้ว่าจะโหดแค่ไหนนะพี่น้องนะ ไอตัวนั้นก็หลุดไปแล้วครับไอตัวที่ ที่อาจารย์อ๊อดเชื่อมมานะที่ติดกับฟันนะเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเรียกไม่ถูกนะครับ <laughs> นี่ โหดไหม เอาต่อขึ้นครับโอ้ออกง่ายอยู่ ไม่ยากหรอก นี่จะล้มต้นไม้ก่อนนะ ถล่มทลายต้นไม้ทีเดียว ด้วยอาจารย์อ๊อด <laughs> แต่ฝั่งนี้ดินไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับส่วนมากก็ต้นไม้นี่แหละ เยอะ ฝั่งที่รถผมจอดนั่นก็คนคนนะครับ คนงานนะที่เป็นแบบชาวบ้านเขามาช่วยนะครับ ช่วงเวลารอรถแมคโครเขาทำรอครับตรงไหนทำได้เขาจะใช้คนนะ ตรงไหนทำไม่ได้ก็ต้องรอรถแมคโครครับ เนี่ยอาจารย์อ๊อด กวดลงล่างหมดเลย นี่ดันออกอย่างเดียว ระวังรถเด้อาจารย์รถเจ้าของเด้นี่ <laughs> โอ้ งานนี้ต้องมีงัดครับ ต่อรอ นี่แหละล้มให้หมดเลยครับต้นไม้อย่าเอาไว้ อาจารย์อ๊อดว่าอย่างนั้น <laughs> ไม่ต้องให้เหลือ โอ้ ต้นสะเดานะ นี่เตียนเลยครับงานนี้ ต้นไม้ลงเสร็จแล้ว ให้ดูกันยาวๆครับพี่น้องครับ หามาหาอาจารย์อ๊อดนะวันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวลา จะบ่ายสองครึ่งครับ แดดจ้าเลยเชีย มาล้มหมดแล้วครับ งานนี้ไม่มีเหลือ
ตัดต้นยูคาใช่ไหม ฮะต้นยูคามันตัดไม่ได้มันจะโดนสายไฟต้นยูคาใหญ่ เอาลงเอาลงเลย อันนี้ก็เอาลงเลย
เขามาสั่งบอกต้นโยคานะครับให้เอาลง เขาบอกว่ามันจะล้ม ทับสายไฟนะพี่น้อง งานนี้ดู เต็มเต็มคลิปครับด้วยอาจารย์อ๊อดล้มต้นไม้นะ นี่ต้นยูคาครับต้นใหญ่ๆมาดูกันว่าจะเอาลงยังไง ได้ไหมอาจารย์ จะเอาลงยังไง ผลักลงนี่เหรอ เออไหวไหมโอ้ไงสบายเฮ้อ <laughs> เอา มาดูอาจารย์อ๊อดจะว่าจะเอาต้นยูคาลงยังไงนะครับพี่น้องฝั่งนู้นก็ต้นยางเขานะ มาดูกันครับว่าอาจารย์อ๊อดจะผลักไปนู่นเลยเหรอต้นยางเขาได้อาจารย์ เออสุดมือละ ไม่ถึงเหรอ โอ้ง่ายๆสบายวุ้ม นี่ สุดยอดไหมล่ะ ทีเดียว ไม่เหลือ ปั๊บ เรียบร้อยครับแค่นี้แหละ แป๊บเดียว พอเวลาแค่แป๊บเดียว หมด เอารถเอาไว้ด้วยอาจารย์ <laughs> เอออาจารย์ระวังรถเจ้าของ ดันตูดเลย <laughs> คุณเล่นเนี่ย อู้ ดูฟังเสียงดิกรุบกราบกรุบกราบเลย ดูใบมีดสิ หักไหม หักยัง ไม่หักครับ อาจารย์อาจารย์ระวังรถให้รถออกก่อน ใจเย็นใจลมลมอย่าใจร้อนสิ <laughs> เอา โหดแท้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจร่มๆใจร่มๆอาจารย์ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ